ตังหล่นห้าร้อย บ้านพี่ท็อปเอามาให้ มีใครทำตังหล่นไหมห้าร้อยน้อง
แม่
เอาแม่พัทยาจะถ่ายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
น้าแมวให้น้าทาก่อนมา ให้เราเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เราไม่ได้ถ่าย
แม่แม่พัทยาติดกับเดี๋ยวเป็นขอตายก่อน
ไม่เยี่ยมล่ะ
อาลูก อาถ่ายก่อน
มาเร็ว
อันนี้กับข้าวอย่าอย่าเด็กอย่าเด็กหน่อยนักเรียนว่าเด็ก
จูเขาก็จะไปก่อนตัว เออแม่ให้เขาก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจังนั่นเออให้เพิ่นเขาก่อนจ้าจ้าให้เพิ่นเขาก่อน
มีคนจะไปก่อน
แม่คนช่วยเขาต้ม นี่จะยัง
ถ่ายรูปมาได้ถ่ายให้
เอาเขามาถ่ายแบบนี้เดี๋ยวดูถ่าย
ให้คนถ่ายให้เลยมันเป็นไง
โอ้นี่ถ่ายเดียวก่อน
ถ่ายผู้เดียวดิ
ให้แม่เพิ่นถ่าย
ไม่ไม่ขอ
ถ่ายกลุ่มกลาง อัน บ่นี่ถ่าย
ไม่เราอยากถ่ายบ้านเราก่อนเพื่อนนะ เออถ่ายเดี๋ยวขอเวลาแม่แป๊บนึงนะถ่ายบ้าน
เอา
ใครเป็นคนถ่ายให้หน่อยใครบ้างถ่ายให้หน่อยแม่บุญช่วย
เดี๋ยวถ่ายกลุ่มกันแบบแบบ
ถ่ายบ้านเราก่อน
รถกับรถไปนั่งข้างหลังรถไปนั่งข้างหน้า เอาบ้านเขามาตรงไหน
ถ่ายครบ
เด็กครบแล้วครบแล้ว
ถ่ายเห็นไหมพี่ช่วย
ช่วยได้
ถ่ายเห็นไหม
แป๊บนึง
จ้ะ
เอาเอากล้องนี้ก่อนนะจ้า เอานั่งลงก่อน
แม่แม่แม่ถ่ายเลยกล้องนี้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรือของเรือของเรา
เอานะเอานะ เข้าบ้านนะแม่
โอเคขอบคุณครับ
แม่นี่พ่อกับแม่
โอ้ของแม่เหรอโอเค
พ่อถ่ายแล้ว เอาใส่ขาไปใส่ละ
จ้ะ
นี่ขาอยู่นี่ขา
วิโทษด้วยค่ะ
เอาแล้วค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่
เอาละแม่
แม่หลบหลบแม่หน่อย
ไม่บังหน้ากันน่ะ
หนึ่งสอง
โอเคเอาเอาได้ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้ว
ยังสิกินไหนเดี๋ยวกินเดียวกันสิ ไปไม่ได้ไม่ได้ เอาหลบรถหลบรถหลบรถหน่อย รถจะเข้าบ้าน
เอารถมารถมาหลบรถหลบรถ
หนูขยับหลบมานี้หน่อยหนู
ขยับมาหน่อยขยับมาพ่อก็จอด
เอา
บ่เกรงใจเนาะมันแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนอย่าเพิ่งไป
ตายเลยเขากับเมื่อยกัน
หนึ่งสอง เอาเซลฟี่ไหมยาย โอเค
แม่แม่ขอตัวหลับ
ไป
เดี๋ยวเขาถาม
กล่องเดี๋ยวใส่แล้วแม่ แม่กล่องนี้ใส่
รอถ่ายที่ดำก็สองยาย
อุ้ยโทษแม่โทษโทษโทษ เข้าไปเข้าไป
กล้องน้ำฟ้าสวย กล้องน้ำฟ้าถ่ายกล้องน้ำฟ้าถ่าย ไปถ่าย
ใส่กระเป๋าเลยไหม
เอาค่ะให้
เอาใส่กระเป๋า
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
เข้าไป
ให้ให้ถ่ายให้
ชลบุรีระยองถ่ายให้พี่หน่อย
กลับไปหนูหันหน้ามาทางนี้ เอาใครก่อนใครเอาก่อนเอาลงไป
เดี๋ยวเด้อ แม่เราส่องวิดีโอไว้ แม่เลยตั้งวิดีโอไว้ให้หนูอ่ะ
ถือไปเลย
ไปเลยทั้งคู่เลย
เอาแม่ลงหน่อยค่ะ
แม่ด้วยเหรอ ไม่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 ถือ
สอง
มันจะหมด
จ้ะ หนึ่งสองค่ะ ไหนแล้วไม่ต่ำโอเค
ถ่ายไหม
ไหม คนดูก็เลย
ไอ้ชู ถ่ายไหม ไปถ่ายไปเดี๋ยวหนูถ่ายให้ไป
คือคนไทยคือ
ฮะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้เดี๋ยวหนูถ่ายให้ใช้กล้องหนูเลย
ใช่
กล้องหัวได้ มันจะติด
สามแล้ว
ไม่ทำ
เดินสู้เลย
มามาสิได้ให้ มามาสิได้ให้ แม่น่ารักสนใจออกเลย
ใส่อะ
ไม่สนใจออกเลย
ไม่ตามเข้า
แม่แม่ถอดแมสสิ
เออ โชว์น้ำหอมด้วยสิ
แม่คะแม่คะแม่คะไปเอาโทษหน่อยนะคะขอถ่ายรูปหน่อย
หอมสักก่อน โอ้น้อง
ได้อยู่ สวย
กล้องนี้น้อง กล้องนี้
เอาถ่ายแล้วใช่ไหมพี่ออมถ่ายแล้วเอาเรา เดี๋ยวรอแม่ใช่ไหม มาถึงให้ แม่แม่จะไปถ่ายใช่ไหมโอเค ให้แม่หนึ่งถ่ายก่อน อยู่พี่อยู่ละบ้านน้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ่ายรูปน้องหนูเดินมาได้ไหม เอาเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงไหนอ่ะเดินเดินเข้ามาสิมาเร็ว เอาเดินขับรถไหน
เอ้คุณช่วยอยู่ไหน นี่ค่ะ ได้ได้ เป็นนึงนะแม่ ได้แม่ถ่าย
นี่ไง
เดี๋ยวเราก่อนแม่หน่อย แป๊บนึง แม่ช่วยคุณสวย พี่ดาว
หนึ่งสองสามยัง
หนึ่งสองสามแล้ว โอเคค่ะได้แล้ว
น้ำท่วมทางแล้ว
อ่ะแม่บุญช่วยเข้าไปก่อน แม่บุญช่วย
พี่ดาวสามารถนั่ง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาน้ำฟ้าน้ำฟ้าถ่าย
เต็มไปที่เลยนะ เสียงหมดอ่ะ
ตีนก็เป็นใครใครบอกใครไปไหนลูก เป็นรอยผ้า เอาฟ้า
ไปดวงเปล่า เออ เออ สวยเลิศ
แม่ถ่ายเลยค่ะ ใส่หมดมือกับ แม่ถ่ายเลยค่ะ
นี่นี่นี่
แม่ช่วยแม่ช่วยอะไรลูก
แม่ถ่ายไปเลย
แม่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 กล้องนี้
เขาเขาเอารถมารับพี่นะเนี่ย
ฝนลิ้นกับปลาซ้ำลิ้นดอก
เลี้ยงมารับ
บ้านได้เบิดอยู่ ผู้หญิงหยาดเลย ฝนลิ้นกับปลาซ้ำลิ้นดอก
โอ้ยมันขึ้นไปละ
ไอ้เขาจะไปใส่ไอ้
เอาเอาแต่เลยดีละ
เอากล้องใช่ไหมคะ
หวานให้แน่ ตาหวานละตาหวานละตาม่วงละ
เอาแม่
ใจ
กลับไหม
เขาใส่ เขาไหน เขาไหน
อ๋ออ๋อ
เขานี่แหละ
ค่ะโอเคค่ะอันนั้นแหละสองอันเลย
ส่งกล้วยเข้าไปก่อน แล้วฉันเดี๋ยวฉันจะถ่าย ส่งกล้วยเข้าไปก่อน
ได้ค่ะแม่
เขาไม่บอกเขาไม่ปาก ขอพันน้ำแม่ตัว คอยได้เหรอเด้อคอยได้เหรอเด้อไม่ด่วนกับขอไหม เอาอ้วนเร็ว
แม่
เฮ้ยพี่อุ๋ยมาถ่าย พี่อุ๋ยไปไหนมา ก็ไปกินเหล้าตอน เราห้องยังอยู่ไหน
ยังซ้ำเนี่ย
เอาก็อัพมันชวนเนาะว่าไปกินต่อหน้าห้องขอยเศร้าเขียดหรอกขอยไปได้อยู่
เศร้าเกียรติความเสียเงินความกุลนุ
ไอ้มองเลยจ้า ไอ้มองกล้องนี้
มาพี่ดาวมาแม่
ยิ้มแน่
รวมบ้านเราแล้ว
ญาติหน้าบูดหลาย ยิ้ม
ถ่ายแล้วพี่ดาวถ่ายแล้วเรียบร้อยถ่าย
อ่าโอเค
บ้านฮัก เอาถ่ายแม่หน่อย คุณช่วย
ไม่ช่วยถ่ายถ่ายก็ไม่เป็นไรนะเขาต้องเฝ้าเด้อขาหนูช้าแล้ว
เรายิ้มนะลูกละ เออผู้ใด
มาดีจ้า
ว่าเอิ้นย่าเหมือนเลยว่า เอาว่าเอิ้นย่าเหมือน
มาถ่ายรวม
เร็ว แม่แล้วตรงนี้ก็
จะไปหาอะไรเที่ยว
คนที่จะกลับ
ไป
ไปร่วมไป
ใช่ให้แม่
ต้องถอยหลังไปอีกถึงจะพอ ไม่ต้องถอยเต้าถอยไปอีกถึงจะพอคน
ถ่ายรูปค่ะ แม่เข้าไปเลยแม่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  ไปรวมกันนะ มีซ้ำนี่ตีบ้านเต้าหยองน่ะ
แม่ล่ะ ตาน่ะเริ่มมา
แอร์ดรอปได้ไหม
ไอ้นี่ขืนใบ
อ้วนมาแต่อ้วน
แม่ครับแม่ครับ
แม่คะถ่ายรูปรวมหน่อยให้ดูเยอะๆหน่อย ยาคือบัวเข่ายา
ข้าวเขียวห้องเมื่อ
โอเค
ใช่ลูก
สอง ดูนะครับหนึ่งสอง mini heart หน่อยครับ mini heart ครับ โอเค แม่อยู่หน้ามากติดหน้ารถไม่เห็นนะ
ใช่ติดหน้ารถ
ติดหน้ารถไม่เห็นนะแม่ใครอยู่หน้ามากสอง mini heart ครับ mini heart โอเค โอเคครับ
อย่าเฝ้า
เขาแตกกันแล้วเธอไม่ทันแล้ว
มามาบ้านไหน
โทรศัพท์ค่ะ บ้านพี่พัดไปหน่อยมาแล้วนะมาแล้วนะ
บ้านเจ้าเอาไป
แล้วใครจะถ่ายให้เราถ่าย
นั่งรอก่อน
เอา
ไทยยาเนี่ย
บ้านยาก็ได้ทายกับหมูย้อน บังหมูย่อยา
หมูย่อใหญ่ หมูยอมานี่ก่อน
สอง
เออไม่เขียวมาไทยอีกไม่เขียว
เอาละ
ได้หนึ่งกับสองกับสาม
นี่ผู้เดียวผมก็ไม่ได้นะ เออโอ้ยอายดิ
โอ้ยยังกอดยังกอดยังแม่ กระเป๋านี่แม่ โอ้ยนี่สิเอากลับบ้านมันเลย
โอ้ย บ่ได้ต่างกันเลย
ถุงงามเจ้าไปใส่ เตาหยอง
ยังไม่ได้ถ่ายรูป
มือเสาอาบน้ำแต่งตัวครับกลับกรุงเทพ
แล้วถนนมันก็เป็นเป็นหญ้าเป็นโคลนเป็นตมเนาะมันไม่มีพื้น
มันบ่ได้เป็นคนกูจังซี่โคตรสิทรมานเลยล่ะจักยุ่งจักขี้บาดนี้ ถ้าใจไม่รักจริงมาไม่ได้นะ
โอ้ย
จะเป็นลมแล้ว
หนึ่งสอง
มองกล้องไหนก่อน
กดรัวๆเลยนะ
เอาเก็บใส่
ขยันถ่ายมากทั้งคืน อันนี้ก็จะเอาตัวเองยังไม่
มาเริ่มพ้นทาเรา
ก็ถ่ายใต้ลาช่วงใต้ลา
ทำไมไม่ต้องมา
ถ่ายรูปให้แม่อย่าลืมส่งให้แม่ได้ลูกไผ่ ลูกไผ่อย่าลืมส่งรูปให้แม่ด้วย
อยากกอดได้เป็นตี เอาด้วยอยากกอดได้
เอา
เอาโพสไว้
เพื่อนขึ้นรถ
ถ่ายรูปแป๊บเดียว
ไปแล้วถ่ายแป๊บนึง เอาเมื่อน้ำแม่เด้อย
าก็ลูกไผ่ ลูกไผ่ ไปแล้วบ๊ายบาย
ลูกยิ้มจะแถวแหงเลยนะ
ขอยืมไปเล่นที่บ้านได้ไหมวันนี้เอาขึ้นเลย
แม่งเจ้าเป็น อันคอยคอยกินนะคอยหงายหลังลงนี่แล้ว
อ้นเอามาหน่อย
ม่วงแล้วเร็วๆไอ้ฝากพี่การ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อยู่มาเลยเด้อ มาเฝ้าจะจะไปไหนอีกไปกินเหล้า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดาวส่งให้ดาวส่ง เจ็ดโมงแล้ว แม่ยองลูกแม่
ไปใส่เนี่ย
หัวใจแบบใด ขอน้ำแม่ค่ะแต่อยากให้เดียว ต้องรูปให้อ้วนประมาณ แปด
ไอ้หนูมารถไฟเด็ดจ้า เออ
โอ้โห
เอาไป เอ็ม ซี
หัวใจแน่
ก็ไม่เมา
ไม่มีใครเมาสักคนไม่มีใครเมาสักคนชนะ